สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสถานะนะครับของผู้ที่ลงทะเบียนมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับและมีสถานะคือท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับโดยกระทรวงการคลังนะครับจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะครับซึ่งส่วนมากใครที่อยู่สถานะนี้นะครับจะมีคำถามว่าแล้วจะทราบได้อย่างไรว่าจะโอนเงินวันไหนนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้ไปดูศึกษาข่าวนะครับจากตัว Twitter เนาะซึ่งก็มีหลายๆท่านนะครับเข้ามาแชร์ข้อมูลดีๆว่า จะรู้ได้อย่างไรว่าถ้ามีสถานะนี้แล้วเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาจะโอนเงินให้วันไหนนะครับซึ่งก็มีหลายๆท่านที่แชร์เทคนิคดีๆมานะครับซึ่งผมก็จะให้เครดิตนี้เป็นไปตามรูปภาพนี้เนาะ ซึ่งขออนุญาตเบลอหน้าไว้นะครับก็ซึ่งเขานะครับก็ได้ให้แนวทางไว้ว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับซึ่งการตรวจสอบนะครับจะต้องดำเนินการในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ามีวิธีการเช็คอย่างไรนะครับ
อันดับแรกนะครับให้ทุกท่านนะครับเข้ามาใน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับเสร็จแล้วนะครับเข้ามาตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนในหน้านี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำการกรอกข้อมูลของแต่ละท่านให้เรียบร้อยนะครับแล้วอย่าเพิ่งกดปุ่มตรวจสอบสถานะนะครับให้ทำการคลิกขวาแล้วกดคำว่า Inspect ก่อนนะครับ ปึ๊บ เมื่อกดแล้วนะครับก็ให้ทำการกดปุ่มเลยตรวจสอบสถานะนะครับ อ่าเมื่อทำการตรวจสอบสถานะนะครับถ้าตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมี ทางด้าน ทางด้านขวามือนะครับจะมีส่วนที่เพิ่มเข้ามานะครับผมจะขอเปิดหน้านี้ให้ชัดเจนนะครับ หน้าที่เพิ่มเข้ามานี้นะครับให้ทุกท่านนะครับเข้าไปด้านบนนะครับกดปุ่ม Network นะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้าไปกดตรงที่ Verify ครับ เสร็จแล้วนะครับมาตรง Data นะครับ เสร็จแล้วมาตรง Data ต่อนะครับ อ่า พอเข้ามาตรง Data ต่อนะครับมาตรง Payment นะครับก็คือการจ่ายเงินนะครับ เสร็จแล้วนะครับตรง Payment History เห็นไหมครับทุกท่าน จะเขียนว่า Period ก็คือในระยะเวลาของเดือนที่หนึ่งและเดือนที่สองนะครับจะมีการโอนเงินในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคแล้วก็วิธีการเช็คนะครับว่า ในการลงทะเบียนแล้วก็ถ้าสถานะขึ้นว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินโดยเร็วที่สุดนะครับจะโอนเงินในวันที่เท่าไหร่นะครับซึ่งสามารถเช็คได้เฉพาะสถานะนี้เท่านั้นนะครับซึ่งก็จะบอกมาเลยนะครับว่า วันที่ ที่จะทำการโอนเงินวันที่เท่าไหร่เป็นระยะเวลาของเดือนไหนนะครับแล้วสถานะคืออะไรกำลังดำเนินการแล้ว โอนเงินผ่านอะไรนะครับ ผ่านพร้อมเพย์หรือว่าบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ก็จะบอกตรงรายละเอียดไว้อย่างเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางวิธีการเช็คที่ มีคน ทำคลิปแล้วก็เสนอกันมา ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ข้อมูลดีๆตรงนี้เพื่อแต่ละท่านสามารถไปเช็คข้อมูลของแต่ละบุคคลได้เลยนะครับ ซึ่งตัวที่ผมนำมาให้เห็นดูตรงนี้นะครับ คือได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าคนที่อยู่ระหว่างรอการโอนเงินก็สามารถเช็คได้ในวิธีเดียวกันนะครับ ก็จะรู้เลยว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ ที่ตัวเองนะครับจะได้รับการโอนเงินนะครับ โดยรวมก็มีประมาณนี้ครับ
สำหรับข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือว่าเทคนิคต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอย่างนี้มาอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ